เมื่อคืนเนี่ยมีคนนอนไม่หลับ คนที่ถึงขนาดนอนไม่หลับก็คือคุณเอ๋ปารีณา อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะครับคุณผู้ชมครับ ปัจจุบันนั้นถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง จู่ๆมีอาการนอนไม่หลับ แล้วก็ไปโรงพักคุณผู้ชม คนเรามันนอนไม่หลับถึงขนาดต้องไปโรงพักเนี่ยมันต้องมีเรื่อง แล้วก็โพสต์ภาพในขณะที่ไปแจ้งความที่สภ.โพธาราม ราชบุรีเลยนะครับ โดยระบุว่านอนไม่หลับจริงๆ อยากจะพักอยู่แล้วแต่มันทนไม่ไหวจริงๆ ยอมรับนะว่าเคยชื่นชอบแต่การเอาเบื้องสูงมาทำมาหากินโอ้โหผมไม่แน่ใจว่าคำต่อจากนี้เนี่ยคุณเอ๋จะโดนแจ้งข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทหรือเปล่า สาระ จุดๆเอาแบบนี้ละกัน คืนนี้ปารีณามาดำเนินคดีโอ้โหไอ้จมูกโตตามมาตรา 112 ที่สภ.โพธาราม พร้อมกับติดแฮชแท็กอย่างโหดนะครับคุณผู้ชมครับ ขอให้ศาลสูงพิพากษาจำคุก แล้วก็ขอให้ศาลเตี้ยเนี่ยลงประชาทัณฑ์ ว่าแล้วทำไมนอนไม่หลับมันพลุ่งพล่านถึงขนาดนี้นะครับนักข่าวของเราก็ไม่รอช้าโทรศัพท์ไปขอสัมภาษณ์คุณปารีณาเจ้าตัวบอกเลยนะครับว่าเห็นคลิปแล้วรู้สึกเชื่อโดยสุจริตว่ามันเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายจริงๆเขาสามารถทำให้คนรู้สึกอย่างนั้นได้จึงไปแจ้งความเพื่อที่จะเอาผิด พร้อมกับบอกนะครับว่าวันนี้สังคมแตกแยกแล้วแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเขาก็ดังอยู่แล้วเขาไม่ควรทำมาหากินแบบนี้มันจะเป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีเพราะอีกหน่อยถ้ามีศิลปินรุ่นหลังที่ไม่ดังแล้วก็อยากเป็นข่าวอยากมีชื่อเสียงก็จะทำตามแบบนี้กันหมดจากนี้ขอให้ไปว่ากันที่ศาลเขามีสิทธิ์เหมือนกันที่จะสู้คดีและปารีณาไม่กลัวว่าจะโดนฟ้องกลับด้วยครับ
ถึงมองว่าผิด112อะครับ
เพราะว่าดิฉันก็เห็นคลิปนะคะ และได้นำคลิปภาพเคลื่อนไหวดังกล่าวเนี่ยไปมอบไปให้กับตำรวจเพื่อดำเนินคดีอะค่ะ
แสดงว่ามีการพิจารณาแล้วว่าในคลิปมีการ
ดิฉันเห็นแล้วรู้สึกและเชื่อโดยสุจริตเลยว่ามันเข้าข่ายก็จึงไปดำเนินคดี
มุมไหนที่มองว่าเข้าข่ายอะครับ
ก็มุมที่เป็นพระราชดำรัสอะค่ะเขาสามารถทำให้คนรู้สึกอย่างนั้นได้นะในคลิปดังกล่าวเนี่ยแล้ววันนี้สังคมแตกแยกแล้วนะ
ก็คือ เลยมอง
เขาดังอยู่แล้วอ่ะเขาไม่ควรหากินแบบนี้อีกหน่อยถ้าเด็กศิลปินรุ่นหลังอ่ะที่ไม่ดังอ่ะแล้วอยากเป็นข่าวอยากมีชื่อเสียงก็ทำแบบนี้กันอีกหน่อยก็จะตามกันหมดมันเป็นเยี่ยงอย่างไม่ดีศิลปินรุ่นพี่ทำตัวแบบนี้ นะคะให้ไปว่ากันที่ศาลเลยเขามีสิทธิ์ที่จะสู้คดีนี้อยู่แล้ว
ไม่กลัวว่าจะโดนฟ้องกลับ
100% ไม่กลัวนะคะ ตามมาตรา329ค่ะ
แล้วก็แสดงว่าได้ดูคลิปทั้งหมดแล้ว 100% เหมือนกันเลย
ดิฉันนำคลิปไปแจ้งความนะคะถ้ามันไม่มีหลักฐานจะไปแจ้งไงล่ะคะ
นี่คุณผู้ชมครับไม่กลัวฟ้องกลับทีนี้คือเราต้องตั้งหลักกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ เรื่องของประมวลกฎหมายอาญามาตรา112เป็นกฎหมายที่มีความละเอียดอ่อนนะครับผู้ใดดูหมิ่นหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ราชินีองค์รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปีนะครับอย่างวันนี้ก็มีคุณไม้ระยองนะครับที่ถูกศาลตัดสินจำคุกในคดีมาตรา112ด้วยนะครับแต่เจ้าตัวไม่ไปศาลก็ถูกออกหมายจับทีนี้เห็นไหมฮะคือนักข่าวเราก็เลยถามว่าท่อนไหนคำพูดไหนของคุณโน้สอุดมในเดี่ยวสเปเชียลซูเปอร์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเป็นการดูหมิ่น หมิ่นประมาทหรือว่าแสดงความอาฆาตมาตร้าย คุณเอกใช้คำว่า ในมุมมองของตนมองว่ามันเข้าข่ายใช้คำว่ามุมมองแต่ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นถ้อยคำคลิปตรงไหนอย่างไร แล้วก็ใช้คำว่าเพราะมันทำให้คนรู้สึกได้ ทำให้คนรู้สึกได้การที่คุณโน้ตเนี่ยพูดถึงคำว่าความพอเพียง ใน talk comedy ของเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคือคุณเอ๋เนี่ยแกมองไกลถึงศาลแล้วแต่ตำรวจนี่แหละพนักงานสอบสวนเนี่ยจะดำเนินคดีแล้วคุณเอ๋จะถูกฟ้องกลับหรือเปล่า อันนี้เคลื่อนไหวรอบที่2นอนไม่หลับไม่รู้ว่าตอนกลางวันได้นอนหรือยังนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะล่าสุดเนี่ย ได้โพสต์ข้อความออกมาอีกคือมันมีทนายความคนหนึ่งออกมาตอบโต้คุณปารีณาเลยทนายเดชานั่นแหละซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันด้วยนะครับคุณเอ๋บอกว่าเมื่อทนายเดชาเข้าใจว่ามันไม่เข้าข่ายมาตรา112ถือว่าเป็นความคิดเห็นตามมาตรา329ออกโรงออกตัวมาปกป้องกันแบบนั้นก็ไม่ว่ากัน ขณะเดียวกันมีคนอีกจำนวนมากเข้าใจว่าเข้าข่ายเห็นไหมฮะ คุณเอกใช้คำว่าคนอีกจำนวนมากเขาเข้าใจ เขารู้สึกได้ว่ามันเข้าข่ายรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของศิลปินไม่ควรไปว่าหรือว่าขู่เพราะเป็นความเห็นตามมาตรา329เช่นเดียวกัน คุณปารีณาบอกต่อนะครับว่าอะไรก็ตามแต่เบื้องสูงเกิดความเสียหายจึงขอให้มันไปจบที่ศาลนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กบอกว่าทนายคนดีที่เห็นต่างกับปารีณาแล้วก็บอกกันนะครับว่ารักพ่อปกป้องพ่อเพราะศิลปินที่ดีต้องไม่หากินแบบนี้มิเช่นนั้นอาจจะเป็นเยี่ยงอย่างศิลปินรุ่นน้องที่อยากจะดัง แล้วเท่านั้นยังไม่พอคือแกไปแจ้งความกับคุณโน้สอุดมแล้วนะครับมาตรา112อันนี้ยืนยันนะครับส่วนตำรวจจะรับหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง คุณปารีณาพูดปิดท้ายเอาไว้ เตรียมที่จะดำเนินคดีกับ Netflix ต่อนะคะโอ้โหก็เบิ้ลสองเลยนะครับคุณปารีณานอนไม่หลับก็เลยจัดเต็มคุณผู้ชมทีนี้พอคุณปารีณาเคลื่อนไหวแบบนี้ปุ๊บก็เลยทำให้สสพรรคฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลก็ออกมาเคลื่อนไหวต่อเนื่องทันทีนะครับแต่ยืนอยู่คนละข้างในประเด็นนี้ชัดเจนมากๆนั่นก็คือคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับโดยบอกกันนะครับว่าถ้ามีการแจ้งมาตรา112กับคุณโน้สอุดมจริงนี่มันไปกันใหญ่แล้วนะ ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งทำให้ประชาชนเข้าใจปัญหาของมาตรา 112 มากขึ้นแล้วก็ไม่ได้เป็นผลดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ประชาชนเลยนะครับโอ้โหไปไกลเลยนะฮะคุณผู้ชมครับอีกท่านหนึ่ง หมออ๋องครับปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าถ้าการพูดตลกว่าตัวเองทำชีวิตพอเพียงไม่ได้อย่างไรบ้างนั้นทำให้มีคนอื่นไปยื่นฟ้อง ยิ่งทำให้เห็นว่ากฎหมายมาตรานี้มีปัญหาครับคุณผู้ชมดูข่าวมาจนถึงตรงนี้เนี่ยเขาเถียงกันอยู่แบบนี้ตอนนี้มันลามไปมาตรา 112 ไปแจ้งจับกันกฎหมายมีปัญหา หรือ คนมีปัญหาครับเนี่ยนะ นะครับโอ้โหมันหัวจะปวดจริงๆทีนี้ไปดูทนายเดชากันบ้างซึ่งออกตัวออกหน้าเลยนะครับอยู่ทีมโน้ตปกป้องโน้สอุดมว่าไม่ได้กระทำผิดกฎหมาย 112 วันนี้มาให้ความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับคดีมาตรา 112 หรือว่าคดีหมิ่นสถาบันการที่บุคคลใดจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องการหมิ่นสถาบันมันต้องเป็นกรณีที่มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายถึงจะผิดนะครับ ส่วนของคุณโน้ตที่พูดถึงตัวเองว่าเป็นคนไม่พอเพียงไม่รู้จักพออะไรต่างๆเหล่านี้การที่แสดงตลกมีเจตนาดีก็คือเพื่อความบันเทิงของผู้ชมการแสดงดังกล่าวไม่เข้าข่ายหมิ่นสถาบันและก็ไม่มีความผิดตามมาตรา 112 เพราะว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายและก็ไม่ได้พาดพิงไปถึงสถาบันเพราะฉะนั้นใครที่ไปร้องทุกข์ร้องเรียนก็ต้องระวังนะหากโน้ตเขาได้รับความเสียหายเขาก็สามารถที่จะปรึกษาทนายความเพื่อดำเนินคดีเช่นแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นมีโทษจำคุก5ปีหรือว่าการหมิ่นประมาทก็ได้มาตรา 326 หรือว่าข้อหาต่างๆคือถ้าเขาได้รับความเสียหายทั้งทางแพ่งแล้วก็อาญาสามารถปรึกษาทนายความเพื่อดำเนินคดีกับพวกที่ไปร้องเรียนไปตรวจสอบไปแจ้งความอะไรต่างๆนานาทำให้เขาเสียหายอย่างผมถ้าพูดว่าผมเป็นคนไม่พอเพียงอันนี้ทนายเดชาแกยกตัวอย่างนะครับผมเป็นคนไม่รู้จักพอผมเป็นคนแบบนี้แหละเป็นคนที่ไม่รู้จักพออะไรต่างๆเหล่านี้การพูดในลักษณะนี้มันไม่ได้มีความผิดฐานหมิ่นต่อสถาบันแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็รู้ใครก็รู้ ใครก็แล้วแต่เอาตัวเราไปเชื่อมโยงว่าหมิ่นสถาบันเราสามารถใช้สิทธิ์ทางศาลได้เลยนะอันนี้เป็นข้อกฎหมายที่ควรรับรู้เอาไว้ทนายเดชาบอกนะครับว่าเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไปถึงหลายๆคนที่อ้างว่ารักสถาบันอย่าดึงฟ้าต่ำ อย่าดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องกับวงการตลกมันเป็นเรื่องตลกแล้วก็ไม่ได้พาดพิงถึงสถาบันระวังอย่าดึงฟ้าต่ำคนที่จะทำให้สถาบันเสียหายก็คือคนที่พยายามดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเองมากกว่าครับ
โน้สอุดมแต้พานิชนะเดี่ยวไมโครโฟนได้พูดถึงตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่พอเพียงไม่รู้จักพออะไรต่างๆเหล่านี้การที่แสดงตลกเนี่ยโดยมีเจตนาดีคือเพื่อความบันเทิงของผู้ชมเนี่ยการแสดงดังกล่าวเนี่ยไม่เข้าข่ายนะเป็นการหมิ่นสถาบันและไม่มีความผิดตามมาตรา 112 เพราะว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายและไม่ได้พาดพิงถึงสถาบันเพราะนั้นใครที่ไปร้องทุกข์ร้องเรียนก็ต้องระวังถ้าโน้สอุดมเขาไม่ได้รับความเสียหายเนี่ยก็สามารถดำเนินคดีเช่นแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้อื่นก็ได้นะโทษจำคุก5 ปีหรือว่าจะเป็นลักษณะของการ หมิ่นประมาทก็ได้มาตรา 326 เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ เอาตัวเราเนี่ยไปเชื่อมโยงว่าเราหมิ่นสถาบันเนี่ยเราสามารถใช้สิทธิ์ทางศาลได้เลยก็อยากจะฝากหลายๆคนนะครับ ที่อ้างว่ารักสถาบันเนี่ยอย่าดึงฟ้าต่ำอย่าดึงสถาบันมาเกี่ยวข้องกับวงการตลกวงการ standee comedy มันเป็นเรื่องตลกมันและก็ไม่ได้มีการพาดพิงสถาบันระวังอย่าดึงฟ้าต่ำคนที่จะทำให้สถาบันเสียหายคือคนที่พยายามดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้อง
เห็นไหมคุณผู้ชมครับ กฎหมายมีปัญหาหรือคนมีปัญหากันแน่